วันนี้เรามาอยู่ใน มาอยู่อัมนะครับเกมเมอร์ <laughs> วันนี้ผมได้โหลดแมป K2 อันนี้มานะ นี่ ผมจะมาลองว่าผมจะให้คะแนนนะครับ มาดู อันแรกผมจะเลือกเป็นอันนี้ โอ้ เสียงฝนตก ว้าง เฮ้ย เชี่ย เอาชื่อในเกม Roblox นะ ว้าว What มีบ้านด้วยเหรอ มีรถด้วยเหรอ เราจะไปเล่นโหมดไหนดีอะ โหมดนี้นะครับ What the ว้าว ฮัลโหล เฮ้ย ออกมาแล้ว เฮ้ย หยุด ว้าย ขอโทษ ขอโทษ ไม่นะ รีบ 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 เอาของ ไหน ว้าว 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 ลงไป ตามก่อนมันสร้างกันยังไง ว้าซานตาคลอส ซานตาคลอสชัดๆ มาลองในกัน
Oh no! I'm hungry! Oh, fantastic!
เฮ้ย มานี่ดิ มาตกให้หมด ใครกินอาหารคนนี้ไป ยิงตบหน้าไป มากันเยอะจริงว่ะ โอ้ย พี่เกิดอะไรขึ้น <laughs> คุณ นี่ไงผมเจอแล้ว ว้าว รถเยอะมากเลย What the hell ตำรวจรถเยอะมากเลยนะครับ ต้นไม้ก็ดีๆนะอุ้ย สงครามโลกครั้งที่สอง เอาเป็นนี้กันดีกว่า ปืน ว่าง เอาลองใช้ มันยิงไม่ได้ผมตบเลยนะ อ้าวมันยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ อุ้ยเสียงปืนมันล่มมาจากเกมนะ ว้าว อุ้ยการปล้นเว้ย ก็ดีนะ เฮ้ยลงมาเลย <laughs> สวัสดีสาวแฝด ตูมอะ อะไรเนี่ย มารถกันดีกว่า มีทั้งรถกระบะรถเก๋งรถ เราจะมาเอารถเป็นรถแบบนี้ ว้า อุ้ย อุ้ยดีอ่ะ ท่านผู้ชม พูดดี เกมดีมาก เกมดีนะ มีเป็นบ้านเมืองซะด้วย เอาถังขยะก็แล้วกัน บินได้ไหมเนี่ย โอ้ยอยากบินล่ะ มาลองดูกัน โอเค ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย เปิดแบบนี้กูจะยิงคน เฮ้ย Free Fire นะครับ ตื้อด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 ื้อ สามศพ เฮ้ย โอ้ย อย่าลูกกระสุนนะแม่ ลูกกุ้งก่อน กลมๆ มีคนมา เฮ้ย สามศพ ไม่ได้สามศพ สามเลย หยิบของ ไปโดน ไอ้วอกัน ไอ้วอกัน โอเคนะ บ๊ายบาย